สั่งชุดแรกเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้ว ชุดที่2ที่3อะค่ะมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงจากที่เป็นสีดำสีน้ำตาลก็จะเป็นแบบ
อืมอืมอืม สีดำ อืมอืม
จางๆมากเลยค่ะ
ค่ะ
คือผลลัพธ์มันเห็นผลได้ก็ประธานชุมชนเขาบวชลูกชายเราก็จะรำจะกลับมาปุ๊บ
อ่าโอเคไหน
มานอนมีความรู้สึกว่ามันยิบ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 มันแสบ
ค่ะอืม
ค่ะ แสบก็ล้างหน้าเลย
ค่ะ
เริ่มแดงก่อนค่ะแดงแล้วก็ยิบยับยิบยับอย่างเงี้ยค่ะอยู่มาไม่เท่าไหร่ก็แดงแดงแล้วก็เป็นดำขึ้นมาเลยเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ค่ะว่าใช้แล้วเนี่ยY8ดีจริงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็ ลองใช้ดูสั่งชุดแรกเมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วแรกๆอะค่ะมันก็จะมีความรู้สึกว่าหน้ามันกระชับขึ้นชุดที่2ที่3อะค่ะมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงจากช่วงตรงที่เราไม่ได้เป็นฝ้านะคะ
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
ตรงที่เป็นฝ้าก็ยัง
ยังคงเห็นอยู่บ้างค่ะ
ใช่ค่ะถึงทุกวันนี้ก็ยังคงเห็นแต่จากที่เป็นสีดำสีน้ำตาลก็จะเป็นแบบสีจางๆมากเลยค่ะคือผลลัพธ์มันเห็นผลได้เพื่อนรอบข้างทักแล้วตอนนี้ก็แนะนำเพื่อนด้วยบางทีเราสั่งมาคืออยากจะให้เพื่อนหายด้วยสงสารเพื่อน
สีดำ อืมอืม ค่ะ อ่าค่ะ นะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเอาสินค้าของเราเนี่ยให้เพื่อนเลยบอกลองดู
ให้เลย อ๋อ
ลองดูสิว่าของเขาดี